ถ้าคนเราอยู่ได้ถึง สิบสาม ปีโดยที่ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย มันก็ต้องมีคน
สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกคืนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง 28 นะครับคุณผู้ชมครับกระแสในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวนะฮะของทางท่านรองผบตรท่านศิวรานะครับท่านได้มีการประกาศนะฮะสั่งให้ตามล่าไอ้โหดคนหนึ่งคุณผู้ชมครับไปฆ่าอดีตแฟนสาวตัวเองนะฮะซึ่งเป็นสรรพสามิตนะฮะ ซี หก แล้วหลังจากนั้นนะครับหนีคดีมาถึงสิบสามปีซึ่งเหตุการณ์นะครับเป็นการล่อลวงไปฆ่าอย่างโหดเหี้ยมทรมานนะครับโดยฆ่ารัดคอจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับทางญาติเองเนี่ยได้มีการออกมาร้องนะบอกว่าคดีเนี่ยมันสิบสามปีแล้วยังไม่คืบเลยจะต้องทำยังไงกันต่อไปนะฮะเพราะว่าทางญาติเองก็หวั่นนะครับว่าจะมีผู้มีอิทธิพลเนี่ยหนุนหลังคนฆ่าอยู่หรือเปล่าท่านศรีวราประกาศนะครับบอกว่าอีกสี่วันต้องตามจับให้ได้เรื่องนี้เป็นยังไงนะครับเราจะพูดคุยกับคุณบวรธิราชีพหรือพี่ชายนะครับอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณวรรณชนกนะครับพิราทุมเป็นพี่สะใภ้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนุช
ค่ะ
เป็น พี่สะใภ้
ใช่ค่ะ
นะฮะปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
ขอโทษเป็นภรรยาของทาง
ไม่ใช่ค่ะ
คุณบวรไม่ใช่นะฮะเป็นภรรยาของ
ไม่ใช่ค่ะเป็นภรรยาของพี่ชายคนโตค่ะ
พี่ชายคนโตคุณบวรเป็น
อ่าพี่ชายคนรองครับ
เป็นพี่ชายคนรอง
ครับ
นะฮะทำอาชีพอะไรอยู่ฮะทางคุณนุช
เอ่อทำงานบริษัทค่ะ
ทำงานบริษัทนะครับทางพี่บวรละฮะอายุเท่าไหร่ละ
ก็ทำอ่าสี่สามแล้วครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
ก็ทำงานบริษัทเหมือนกันครับ
พี่น้องมีกี่คน
ทั้งหมดมีทั้งหมดห้าคนครับ
คนที่เสียชีวิตนี่
เป็นคนที่สี่
เป็นคนที่สี่นะฮะทั้งหมดนี่สนิทกันหมดเลย
ครับผมก็โดยเฉพาะผมนี่ก็จะสนิทกันเพราะว่าไล่อยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน
ครับ
ก็
อยากให้พี่บวรเล่าเรื่องราวเหตุการณ์นะฮะให้ฟังหน่อยว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิบสามปีก่อนพอจะจำได้ไหมฮะ
จำได้ครับผม
จำได้ขึ้นใจเลย
ครับ
เชิญครับ
ครับ คือ ช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะฮะก็น้องก็มีมาพูดเปรยๆกันว่าเนี่ยมีคนคนนี้ ยังตามมาราวีไม่เลิก
ขอโทษนะฮะคนเสียชีวิตชื่อคุณยา
ใช่ครับ
ถูกไหมคุณยากับคนฆาตกรเนี่ยเป็นแฟนกันมาก่อนนี้นานไหมที่จะที่จะมีมีเรื่องมีราวกัน
ครับ ก็น่าจะสักพักหนึ่งครับผม
เคยทราบเรื่องมาก่อนไหมครับว่าเขาคบกันอะไรยังไง
เพิ่งมาทราบช่วงหลังๆนะครับ
มาทราบช่วงหลังๆนะเคยเห็นเขามาที่บ้านมาเจอมาคุยอะไรยังไงไหม
ครับ โดยตัวผมนี่ผมไม่ผมไม่เคยเจอ
ฮะเคยเจอไหมฮะคุณ
ไม่เคยเจอค่ะ
ไม่เคยเจอเหมือนกันคือตอนนั้นน้องสาวปิดหรือว่ายังไง
เขาจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวบ้านเราจะไม่พูดเรื่องส่วนตัวของกันและกันอยู่แล้วเราก็เลยไม่ไม่ทราบแต่ว่าจะมีน้องชายคนสุดท้องตอนนั้นอาศัยอยู่ด้วย
อ่า ครับ
ก็ก็จะเคยเห็นผู้ชายคนนี้เพราะคนนี้เคยมาอาละวาดที่บ้านแล้วมาทะเลาะกับน้องชายคนสุดท้อง
แสดงว่าผู้ชายคนนี้นะฮะเป็นคนที่เรียกว่ามีพฤติกรรมค่อนข้างจะอารมณ์รุนแรง
รุนแรงใช่ค่ะ
ก้าวร้าว
ก้าวร้าวมาก
ค่ะ
เขาชื่ออะไร
บ่าวภาสกร
บ่าวภาสกร
ลำจวนจร
อ่าโอเคคือตอนนี้ออกหมายจับมาสิบสามปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ถูกไหมยังจับไม่ได้เพราะฉะนั้นเอ่ยชื่อเลยแล้วกัน
ค่ะ
นะคุณบ่าวเนี่ยนะ
ค่ะ
โอเคบ่าวกับคุณคุณยา
ค่ะ
นะฮะรู้จักกันมานานไหมพี่พินุชพอจะทราบไหม
ประมาณสามสี่ปีได้
ครับแล้วยังไงฮะเหตุการณ์
เขาคือ น้องยาเนี่ยเขาเรียนอยู่ที่หาดใหญ่
อืม
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็มารู้จักกันก็คงมีการคบหากันกันอยู่ตั้งแต่หาดใหญ่แล้วแหละแต่ทีนี้แล้วพอน้องยาเรียนจบก็มาเรียนต่อที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วทางบ่าวเนี่ยก็ตามขึ้นมา
อืม
ตามขึ้นมากรุงเทพด้วย
อืม
ค่ะเขาก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรที่ที่เป็นหลักแหล่งเหมือนเป็นพ่อค้าเล่แล้วก็เป็นนักดนตรี
ครับ
ค่ะก็คือก็ก็คบกันระหว่างที่คบกันก็ พฤติกรรมเขาก็
รุนแรง
รุนแรงมีการมาทะเลาะกับ คนที่บ้านเรากับน้องชาย
กับน้องชายของคุณยาเองเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะก็ทะเลาะวิวาทจะต่อยน้องชายแล้วนี้ทางทางน้องยาเนี่ยก็ห้าม
อ่า ครับ
ก็ห้ามแล้วก่อนหน้านี้เขาก็มีการเช่าบ้านอยู่ในละแวกในซอยบ้านเหมือนกัน
อืม ครับ
ทีนี้พอน้องยาทราบรู้ว่ามีปัญหากันกับน้องชายคนสุดท้องก็เลยให้เขาอะ เอ่อไปอยู่ที่อื่นก็ไปอยู่ซอยคูบอลสี่ปัจจุบันที่เกิดเหตุอะค่ะ
อ๋อโอเคอยู่แถวคูบอน
โดยโดยที่น้องยาเนี่ยเป็นคนทำสัญญาเช่าให้
ครับผมตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ของคุณยาเนี่ยคนเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ก็ทราบทราบเรื่องใช่ไหมฮะ
ก็เขาก็พอทราบว่ามีการคบกันเพราะน้องยาก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมายกับครอบครัว
อ่าฮะ จริงๆแล้วเท่าที่ฟังดูมันก็เหมือนกับเอ่อเป็นการคบหากันแล้วก็เหมือนแบบเป็นแฟนนะนะผู้ชายอาจจะมีอารมณ์รุนแรงแต่มันก็ไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมากมายแล้วเหตุมันเกิดอะไรขึ้นนะมาถึงได้บานปลายไปถึงขั้นต้องฆ่ากันเสียชีวิตขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ทางน้องยา คือ เราเป็นผู้หญิงอะ ผู้ชายมาหาเรื่องคนในครอบครัวเราอะซึ่งเป็นแฟนน้องยาก็ดิฉันคิดว่าน้องยาก็คงจะจะรับไม่ได้แล้วโดยโดยนิสัยของเขาแล้วก็มีการที่ผู้ชายเนี่ยก็มีการทำร้ายร่างกายเขาอยู่เหมือนกัน
อืม ทำร้ายร่างกายคุณยาเนี่ยเหรอ
เขา ใช่ค่ะเขาถึงพยายามที่จะเลิกแต่เขาก็ใช้วิธีที่อารมณ์อร่วยที่จะเลิกไม่ได้หักด้ามพร้าด้วยหัวเข่า
อืม
แต่ทีนี้พอพอหลังจากนั้นผู้ชายก็คงรู้แหละว่าทางผู้หญิงเนี่ยเริ่มไม่มีใจให้ละ
อืม
ก็เริ่มมีการขู่ละ ขู่ฆ่า ขู่ ขู่หลายๆอย่างกับ
ขอโทษนะครับผมย้อนกลับไปนิดนึง
ค่ะ
ตอนที่ทางคุณยานะครับไปเหมือนกับใช้ชื่อเปิดเปิดเรียกอะไรเช่าบ้าน
ใช่ค่ะ
นะฮะให้ทางคุณบ่าวอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณยาเองไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นด้วยไหม
ไม่อยู่ค่ะ
ก็คือไปเช่าให้เฉยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเองก็กลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นแค่แฟนกันคือคนแถวนั้นก็ก็เห็นคือจะไปหาเดือนละครั้ง
อ่า โอเค ครับ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะหลังจากนั้น
ก็หลังจากนั้นทางทางเขารู้ว่าเออแฟนเขาน่าจะมีอารมณ์ที่รุนแรงแล้วมันไม่น่าจะไปกันได้แล้วล่ะ ก็ก็มีการห่างมา สักระยะหนึ่งอ่ะสามสี่เดือนได้
อืม ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ทางผู้ชายก็รู้แล้วล่ะว่าผู้หญิงอ่ะตีจะตีตัวออกห่างละก็เลยมีการโทรศัพท์มาหาเพื่อน
อืม
ของของน้องยา
อืม
คือชื่อ ชื่อตุ๊กอะค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานเขาอนุญาตให้เอ่ยชื่อได้
ครับครับ
ค่ะก็เป็นผู้หญิง ที่ที่น้องยาให้มาอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าผู้ชายคนนี้ขู่ว่าจะทำร้ายเขาเขาก็กลัว
อืม
แต่ทีนี้พอวันที่ที่เกิดเหตุเนี่ยทางผู้ชาย โทรมาโทรมาหาน้องยาบอกว่าให้เอาจดหมายเนี่ยไปคืนนะถ้าอยากจะจบเรื่อง
จดหมายอะไร
จดหมายก็คงจะเป็นจดหมายที่เขียนแบบส่งกันใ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 นตอนที่เขาเป็นแฟนกันแหละค่ะ
อ่า
นี้เราทางนี้ฉันก็ไม่เคยเห็นนะ
คือเหมือนกับว่าเอ่อถ้าเกิดจะเลิกกันเนี่ยก็ให้มาเจอเอาจดหมายมาคืนฉันแล้วก็เลิกกันไปซะ
ให้มาเจอเอา ใช่เอา ใช่
อ่าลักษณะประมาณอย่างนั้น
ใช่ค่ะทีนี้ทางทางน้องยาเนี่ยก็ไม่อยากให้ให้ที่บ้านเนี่ยรู้เรื่องอะไรก็เลยไปเองแต่บอกเพื่อนไว้ว่าเขาจะไปเคลียร์ปัญหาตรงนี้นะ
แต่จากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยเห็นบอกว่าก่อนหน้านั้น นะฮะได้มีการนัดคุณยาออกไปเจอทีนึงแล้วในบ่าวเนี่ยนะนัดคุณยาไปเจอทีนึงแล้ว
ค่ะ
แต่ไม่ไปพอไม่ไปในบ่าวเลยขู่ว่าถ้ามึงไม่มาเนี่ย
ใช่ใช่
กูฆ่ายกบ้านนะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เป็นเรื่องจริงค่ะ
ยังไงฮะ
แล้วก่อนหน้านั้นก็คือก็คือมีมีมีคือคือมาเลยเหมือนกันแต่ผมเสริมนิดนึงว่าปัญหาอีกเรื่องนึงคือว่าที่เลือกเนี่ยคือนอกจากว่าพฤติกรรม
รุนแรง
ก้าวร้าวของเขาแล้วแล้ว
อืม
ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นอันใช่ไหมฮะ ก็คือทางน้องเนี่ยจับได้ว่าตัวเขาเองนี่ก็มีผู้หญิงคนอื่นด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นผลที่ตัดสินใจว่า
เลิก
จะขออ่าเราอย่าเลิกเลิกยุ่งกันดีกว่า
อืม
นะครับ
อืมอืม
ก็ ตอนเขาถึงขั้นว่า มานั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้าน ร้านขายของร้านอาหารในในหมู่บ้านนะฮะ
อืม
ฮะเพื่อมานั่งดักรอน้องครับ
อืม
เมื่อเจอน้องเนี่ย อันนี้ก็คือจากฟังจากถามจากคนที่เจ้าของร้านด้วยบอกว่าก็ตรงเข้าไปทำร้ายบีบคอจนแบบเหมือนจะหายใจไม่ออกแล้ว คือ
คือเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วด้วย
ใช่แล้วครับใช่
แล้วผมอยากทราบไอ้ตรงที่เขาขู่นี่เขาขู่ขู่มายังไงที่ว่าจะฆ่าทั้งทั้งบ้านฆ่ายกบ้านเนี่ย
เขามาที่บ้านนะคะ
มาที่บ้านเลยเหรอ
ก็ขู่ขู่บอกน้องชายคนสุดท้อง
อ่าบอกว่า
เดี๋ยวกูจะฆ่าให้เลย
คือถ้าพี่มึงเลิกกับกูหรือกูจะฆ่ายกบ้านนี้
ทำนองนั้นค่ะ
โอ้โห โหดมาก อ่ะคุณผู้ชมครับเรื่องราวเป็นยังไงต่อไปนะฮะทำไมคุณยาถึงหลงกลนะฮะออกไปแล้วไปถูกในบ่าวฆ่าจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ เอาละกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับผมขออนุญาตถามต่ออีกสักนิดหนึ่งพอหลังจากนั้นแล้วนะครับที่ทาง ในบ่าวเนี่ยมาล่อลวงไปโดยการบอกว่าให้ออกมาเอาจดหมายมาคืนแล้วจะเลิกจะยอมเลิกให้เพราะในบ่าวเคยส่งจดหมายไปให้อยู่ตลอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณยาไปไหม
ไปค่ะ
แล้วมีอะไรเกิดขึ้นวันนั้น
ก็ไป ไปแล้วเขาบอกเพื่อนเพื่อนของเขาที่อยู่บ้านบอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปเคลียร์ปัญหา เขาก็ออกไปหายไปตั้งแต่ประมาณสิบโมงเช้า
อืม
แล้วเพื่อนก็เห็น
จำวันได้ไหมฮะ
วันที่เจ็ดครับ
วันที่
วันที่เจ็ดเดือน
สิงหาคม
เจ็ดสิงหา
สองห้าสี่เจ็ดครับ
สองห้าสี่เจ็ดนะฮะสิบสามปีก่อน
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะออกไปตอนสิบโมง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น
ก็เพื่อนที่บ้านเห็นว่าออกไปนานแล้วแล้วเขาก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันยาก็เล่าเรื่องเรื่องนี้ให้เขาฟังด้วยเขาก็เลยมีเป็นห่วงก็เลยโทรไปตาม
อืม
ทีนี้โทรไปตามแล้วเนี่ยโทรศัพท์ติดแต่ว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน แล้ว
เหมือนรับด้วยนะฮะ
รับค่ะ
อ่า
เอ่อเหมือนคนทะเลาะกัน
แล้วยังไงครับ
แล้วก็กดวางไป แล้วหลังจากนั้น หลังหลังจากนั้น เพื่อนทึกตุกก็โทรไปอีก
อืม
ข้ามแล้วล่ะค่ะโทรไปอีกได้โทรบอกพี่ชาย
ในวันที่เจ็ดสิงหาปีสี่เจ็ดนี่นะฮะจากสิบโมงที่ออกไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
โทรอีกทีตอนกลางคืน
สี่โมงเย็นโทรครั้งหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็โทรอีกทีหนึ่งประมาณสองทุ่ม
สี่โมงเย็นอ่ะ สองทุ่มเป็นไงฮะ
ค่ะสองทุ่มเนี่ย โทรศัพท์ปิดละติดต่อไม่ได้ละใช่ค่ะ
ปิดเครื่องไปแล้ว หลังจากนั้นมีใครเจอคุณยายไหม
ไม่มีค่ะ
หายไปเลย
ใช่ค่ะ
ครับจนกระทั่งประมาณช่วงวันที่สิบเอ็ดอย่างเงี้ย
สิบเอ็ดเดือน
เดือนสิงหาคมครับ
สิบเอ็ดสิงหาคือเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณห้าวัน
ครับก็คือว่ามีเพื่อนของน้องสาวที่อยู่ต่างจังหวัด โทรมามาบอกว่านี่ เมื่อคืนดึกวันที่สิบเนี่ยมีผู้ชายโทรมาหาเขา ฮะ
อืม
บอกว่าอ่าเขาฆ่ายาเสียชีวิตแล้วนะอยู่ที่ห้องพักเขาไปหาให้เจอแล้วกัน
เฮ้ย
ประมาณนี้ครับแล้วก็วางหูไป
คือเดี๋ยวนะผมขอขอเอาชัดๆนะคุณยาไปมีเรื่องคือวันที่เจ็ดสิงหา
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ว่าเดินไปหาไปหาในบ่าว
ใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นหายไปติดต่อไม่ได้ถูกไหมครับจนกระทั่งวันที่สิบเอ็ดสิงหาหลังจากนั้นอีกห้าวัน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
มีเพื่อนของคุณยาเนี่ยโทรศัพท์มาหาทาง
พี่ชายคนโต
พี่ชายคนโตคือสามีคุณ
พี่ชายคนโต ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ บอกว่าเมื่อคืนนี้คือคืนวันที่สิบเนี่ยมีคนโทรศัพท์ไปบอกว่าฉันเนี่ยฆ่ายาตายแล้วที่ห้องพัก
ทำนองนั้น
ถ้าอยากเจอศพไปหาเอาเอง
ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเขามาแจ้งพี่ชายคุณ
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพี่สามีคุณพี่ชายคุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ยังไงต่อฮะ
ก็เราก็ร้อนรนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนกันก็ขับรถออกตามหากันทั่วทั้งซอยก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับเพราะว่า
เขาอยู่ที่ไหน
เผอิญว่าตรงตรงที่จุดเกิดเหตุที่มันไปเป็นด้านหลังของบ้านบ้านบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งด้วย
อืม
ก็ไม่ทราบ ก็ไปทำการไปแจ้งความกันที่สน.คณะยาวเอาไว้
ครับ
ก็ได้แต่เฝ้ารอเพราะไม่รู้จะไปหาไหนก็ได้แต่ขับรถวนดูวนดูจนกระทั่ง วันที่สิบหก
อืม
สิงหาคม สองห้าสี่เจ็ดก็เกือบอาทิตย์นึงครับ
อืม อืม อืม
ก็มีคนโทรไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจว่ามีผู้เสียชีวิต ทางก็ได้มีการติดต่อมาทางทางพวกผมให้เข้าไปดูว่า ผู้เสียชีวิตนี่ใช่น้องสาวที่หายตัวไปหรือเปล่า
เจอที่ไหนฮะ
ในห้อง
เจอครับ
ห้องพักของ
ห้องพักของ
ของบ่าวค่ะ
คนร้ายเนี่ยครับ
ของในบ่าวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปเจออยู่ที่นั่นจริง
ครับผม
ใช่ค่ะ
ๆใครไปดูบ้าง
ครับผมไปครับ
ก็พี่
พี่ไป
ครับ
พี่บวรไปเองนะฮะ
ครับ
สิ่งที่ไปเห็นวันนั้นเห็นน้องสาวเป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นอะไรที่มัน ผมว่าเป็นใครก็คงรับไม่ได้ที่ว่าเห็น คนในครอบครัวของตัวเองอยู่ในสภาพอย่างนี้ก็คือ ตรงคอเนี่ยก็คือมีร่องรอยถลอกบาดแผลนะฮะเหมือนโดนรัดคอนะครับจนแบบลิ้นนี่คือออกมาที่ปาก
ลิ้นจุกปาก
ครับผม
ครับ
ครับก็ตามสภาพร่างกายเนี่ยรู้สึกจะมีฟันหักด้วยน่าจะโดนกระแทกครับ
ครับ
ถ้าเกิดดูดูจาก รูปการและสันนิษฐานว่าน่าจะโดนทำร้ายเลยโดยการกระแทกหน้าอะไรให้น็อกแล้วรัดคออีกทีหนึ่งครับ
ใช้อะไรรัดคอ
เป็นผ้ากางเกงรัดขันเกลียวเหมือนกับเตรียมเอาไว้นะฮะ
กางเกง กางเกง
เป็นกางเกงอะไรฮะ
กางเกงขาก๊วยมัดเป็นเกลียว
เหมือนกางเกงกางเกงเลอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะกางเกงประมาณนั้นนะคะ
อ่า
แล้วก็มัดเป็นเกลียว
แล้วก็รัดคอ
ครับ
ใช่ค่ะรัด
รัดไปข้างหลังแล้วก็ดึงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
น่าจะรัดจากข้างหลังค่ะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยมีมีรอยเอ่อมีรอยแบบ รอยช้ำจาก จากเอ่อที่แพทย์ชันสูตรนะคะ
อืม
มีรอยช้ำ
ก็คงจะคงจะรัดจนแบบ คงหลายหลายหลายนาทีอะฮะ
แล้วตรงคอลำคอก็มีถลอก
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าครับ
แล้วมาเจออีกทีคือวันที่สิบหกเรียกว่าประมาณสิบวัน
ครับ
เก้าวันสิบวัน
ใช่ค่ะ
ครับก็คือ
ถึงมาเจอ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนสภาพไปแล้วครับ
หลังจากนั้นได้มีการไปแจ้งความ
ครับ
ตามในบ่าวนี่เจอไหม
ไม่เจอคือเขาเขาหายไปตั้งแต่วันนั้นเลยครับก็ คือทางร้านขายของที่อยู่แถวนั้นบอกว่า วันก่อนที่เขาจะหายตัวไปเนี่ย เขาเดินออกมาซื้อบุหรี่ด้วยความร้อนรนให้แบงค์ร้อยไปปุ๊บแล้วไม่เอาเงินทอนแล้ว
ไปเลย
เดินหายไปเลยครับกุญแจที่หน้าห้องก็ล็อกไว้
คือไม่ได้กลับเข้าไปอีกเลย
ใช่ครับ
ไม่ได้กลับเข้าไปอีกเลย
ไม่ได้กลับไปอีกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
หายไปตั้งแต่วันนั้น
ทีนี้ตอนนี้เราเข้าใจแล้วนะฮะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเมื่อสิบสามปีก่อนนี่เป็นยังไงจนถึงวันนี้
ค่ะ
อยากจะถามว่าเหตุการณ์เกิดมาสิบสามปีละ ทำไมวันนี้ถึงเพิ่งจะออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมอยากจะให้ตามจับคนร้ายให้ได้
ใช่ครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปตามทุกครั้งแล้วไม่ว่า
ไปตามที่ไหนฮะ
ตามที่สน.ครับ
สน.
สนคันนายาว
ไหนฮะ
คันนายาวครับ
คันนายาวเอาชัดๆนะฮะสน.
ครับ
คันนายาวนะครับ
ครับผมก็ช่วงนั้นก็ที่ผ่านมาเนี่ยสิบปีมันก็มีการเปลี่ยนผู้กำกับไปหลายคนนะฮะ
ยังไงฮะ ครับ
หลายรุ่นเราก็เข้าไปตามทุกครั้ง
อืม
นะครับแต่ว่า ก็ได้รับคำตอบว่า กำลังดำเนินการอยู่ กำลังติดตามอยู่
อ่าฮะ ครับ
นะครับซึ่ง
ครับยังไงต่อฮะเชิญฮะ
ครับฮะซึ่งเราก็รออยู่นะครับจน มาข้างปีสี่ปีที่ห้าเนี่ยมันยังไม่ได้จนกระทั่งแม่ก็เริ่มตรอมใจแล้วว่ายังจับคนร้ายคนที่ฆ่าลูกสุดที่รักของเขาไม่ได้ที จนแม่ก็เริ่มล้มป่วยเพราะกินอะไรไม่ได้
เห็นแม่ตรอมใจจนกระทั่ง
ครับ
เสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิต
แม่ก็คือกินอะไรไม่ได้จนกระทั่งล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะ
ก็คือตอมพูดง่ายๆก็คือภาษาชาวบ้านคือตรอมใจตายแหละ
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะตำรวจจับคนร้ายไม่ได้สักที
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เห็นบอกไปแจ้งผู้กำกับคนเก่าๆผู้กำกับเก่าๆบอกว่าไงฮะคนที่เคยอยู่
ก็พูดว่ากำลังดำเนินการอยู่กำลังติดตามอยู่แล้วมันมีตอนนั้นมันมีบางนายแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผู้กำกับนะครับบางนายก็บอกว่า
อ่า
ให้ทางเราเนี่ยไปช่วยสืบเลยไปช่วยตำรวจสืบสิ
ไปช่วยตำรวจสืบ
ครับ
เหรอฮะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวก็ออกมาเองเนี้ยเหรอคนร้าย
ครับผมเดี๋ยวคนร้ายก็สะดุดขาเอง
คนร้ายสะดุดขาเองคืออะไรฮะ
คือหมายความว่าคนร้ายเดี๋ยวเขาสะดุดขาตัวเองแบบ ออกมาให้โดนจับเองมีเรื่องให้โดนจับเองอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อเขาบอกมาอย่างนั้น
ครับ
อ้าวโอเคนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะคุณผู้ชมครับสิบสามปีพยายามที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมมาตลอดนะฮะแต่ข่าวไม่ได้มีเกิดขึ้นเลยเพราะไปเรียกร้องที่สน.
ใช่ ครับ
แต่ปรากฏว่าผู้กำกับได้มีการเปลี่ยนไปหลายคนตำรวจหลายนายก็พยายามบอกให้ทางญาติเนี่ยไปไปหาเองไปหาตัวคนร้ายเองบ้างเดี๋ยวคนร้ายออกมาเองบ้างเดี๋ยวสะดุดขาเองบ้างแล้วเรื่องก็เงียบหายไป
ครับ
จนสิบสามปีที่ผ่านมาก็เลยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรม
ครับ
ค่ะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะครับหาพันตำรวจเอกสิงห์สิงหเดชนะครับท่านเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจคันนายาวนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนุ่มครับญาติผู้เสียชีวิตและผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผม ครับผมผู้กำกับครับกรณีนี้ทางญาติเองเนี่ยบอกว่าได้เคยมีการไปเรียกร้องความเป็นธรรมผ่านมาเมื่อสิบสามปีก่อนเรียกร้องกันมาตลอดเลยแต่ว่าทางคันนายาวเองเนี่ยให้รอมาตลอดณวันนี้ผู้กำกับเองได้เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งถูกไหมฮะมีมาตรการจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ครับเอ่อขอขอ ชี้แจงข้อเท็จจริงเลยนะครับ
ครับ
ผมผมเนี่ยมารับราชการที่คันนายาวเมื่อวันที่สามมิถุนายนปีที่แล้วนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ทางญาติของผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อประมาณต้นปีเนี่ยก็มาร้องนะครับ
ฮะ
มาตามอะว่าว่าที่
ครับ อืม
จับกุมคนผู้ต้องหานี่ได้หรือยังครับ
ครับครับ
ก็ผมก็ได้ดูสำนวนการสอบสวนผมได้เรียกสำนวนการสอบสวนในคดีนี้มาดูนะครับ แล้วก็เรียกตำรวจข้าราชการตำรวจที่เคยรับราชการตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับ
ครับ
ซึ่งยังรับราชการอยู่สน.คันนายาวอะว่ามีการสืบสวนตั้งแต่ต้น มาอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
ก็ได้ข้อเท็จจริงนะครับก็คือว่าในเรื่องพยานหลักฐานในคดีนะครับ
ครับ
ก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่ามีประจักษ์พยานเห็นเหตุการณ์แล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็มาเสียชีวิตในห้องของผู้ต้องหา
ครับ
นะครับในทางด้านคดีนะครับก็ชัดเจนพยานหลักฐานนะครับส่วนที่ว่าเราจะติดตามจับกุมคนร้ายได้อย่างไรเนี่ย
ครับ
ทำไมนานแล้วยังจับไม่ได้นะครับ
อืมอืม
ก็ทราบว่าในสมัยนั้นน่ะเอ่อเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็หนึ่งสัปดาห์เนี่ยพนักงานสอบสวนในขณะนั้นก็ออกหมายจับเลยครับวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ
ครับ
เอ่อก็ถามฝ่ายสืบขณะนั้นน่ะซึ่งยังรับรับราชการอยู่เนี่ยเขาก็บอกก็ทำงานกันเต็มที่นะครับมีการลงพื้นที่ไปถึงถึงที่ภูมิลำเนาของผู้ต้องหานะครับ
อืม ยังไม่เจอเหรอฮะ
ครับครับก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ยังไม่ไม่เจอครับ
ผู้กำกับขอโทษนะฮะทางเอ่อทางทางญาติผู้เสียหายเองบอกว่าเชื่อว่านะฮะคนร้ายเนี่ยน่าจะมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังใช่ไหมฮะพี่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 ชาย
ครับครับเรามีความสงสัยอยู่ครับ
มีความสงสัยอย่างนั้นอยู่ฮะ
ครับครับเข้าใจครับญาติญาติผู้เสียชีวิตก็ขอก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเออก็ที่ต้องสูญเสียนะครับญาตินะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ในฐานะที่ผมเนี่ยผ่านงานสืบสวนสอบสวนมาโดยตลอดนะครับ
อืมครับ
คือจากข้อเท็จจริงเนี่ยคนผู้ต้องหาเนี่ยเป็นแค่พนักงานขายเสื้อผ้านะครับคือ
อืมอืม
แล้วฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นข้าราชการ
สี่หก
มีอาชีพการงานที่ดีนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นอิทธิพลในที่มาจะมาจะมาเกี่ยวข้องอ่ะผมคิดว่าคงไม่ใช่หรอกครับคงไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ ไม่น่าใช่ ครับผม
แต่ว่า
ฮะ
การพฤติกรรมการเป็นอยู่ของผู้ต้องหานี่ จากสอบสอบสวนสืบสวนของฝ่ายสืบสวนแล้วบอกว่าเป็นพฤติกรรมเขาเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็เป็นคนที่กบดานเก่งก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวการสืบสวนติดตามจับกุมมันเลยยากนะครับในในในปัจจุบันเลยหายังไม่เจอครับ
ครับผม โอเค ครับผู้กำกับผู้กำกับครับสุดท้ายเลยนะฮะเป็นคำถามสำคัญณวันนี้ท่านศรีวรารองผบตรบอกเลยบอกว่าให้เวลาสี่วันจะจับคนร้ายคนนี้ให้ได้คิดเห็นยังไงฮะ
ครับก็ก็ ดีใจแทนท่าน ญาติผู้เสียผู้เสียหายด้วยนะครับก็คือว่าท่านก็ได้มาลงมาดูคดีนี้เองเรียกสำนวนการสอบสวนสืบสวนนะครับแล้วก็ได้วางแผนการสืบสวนใหม่หมดนะครับ
ฮะ ครับ
สมมติฐานที่จะตั้งขึ้นมาใหม่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะอยู่ที่ใดนะครับและท่านก็สั่งการไปทุกทั้งกองสืบนะครับกองปราบหลายหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อเร่งล่าคนร้ายคนนี้ให้ได้โดยเร็วครับ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ทุกฝ่ายก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ครับผม
ครับผมอีกสักนิดนึงฮะอย่าโกรธกันนะ
ครับ
ถ้าเกิดแล้วท่านศรีวราไม่สั่งสิบสามปีที่ผ่านมาคิดว่า จะ กระเตื้องกันแบบนี้ไหมครับขอโทษครับ
ก็ต้องต้องเข้าใจนี่คือเราก็ทำตามเต็มกำลังความสามารถนะครับครับคือคือไม่ได้นั่นคือเข้าใจฮะคือญาติผู้เสียหายก็ต้องการให้จับกุมได้โดยเร็วเราเข้าใจเราไม่เราไม่ได้ว่าอะไรที่ว่าท่านจะไป
ครับผม ครับ อืม
ร้องขอความทำที่ไหนก็ยินดีครับครับ
ครับผม
เพราะถ้าตำรวจกระตุ้นให้ตำรวจช่วยกันเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับครับผมครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับผู้กำกับครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับนะฮะทางพันตำรวจเอกสิงห์สิงหเดชนะฮะท่านเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจคณะยาวท่านก็บอกมาแล้วบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวตามกันเต็มที่เลยนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ กับสู่รายการโหนกระแสนะครับเวลาเหลือไม่มากนะครับผมถามทางพี่สะใภ้กันพี่นุชณวันนี้นะครับทางตำรวจบอกจะจับให้ได้เร็วที่สุดถ้าจับไม่ได้ทำยังไง
ทำยังไง ก็คงต้องไปร้องอยู่เรื่อยๆมั้งคะเท่าที่คิดได้ตอนนี้
คิดไหมฮะว่าเหตุการณ์มันผ่านมาสิบสามปีในบ่าวอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่คิดค่ะ
ทำไมฮะ
มันเป็นความรู้สึกที่ เออ เราไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตนะเรายังคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่
น้องสาว น้องน้องน้องยาเคยมาบอกเข้าฝันหรือมาอะไรคุณไหม
ไม่เคยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะมาออกรายการก็ ก็มีคิดถึงเขา ก็ขอให้การได้มาออกรายการในครั้งเนี้ย
อืม
ให้เขาโดนจิตโดนใจให้คนร้ายมันออกมามอบตัวให้มารับโทษ
ครับพี่ชายล่ะครับคิดว่าคนร้าย เสียชีวิตไปหรือยัง
คือคิดว่ายังเพราะถ้าเกิดเสียชีวิตยังไงมันก็ต้องสามารถสืบค้นเจอหรือเจอข้อมูลได้
ว่านายคนนี้ชื่อนี้มาเสียชีวิตไปแล้วต้องขึ้นมามีคนไปแจ้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่เสียชีวิต
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ถ้ายังจับไม่ได้ในสี่วันนี้ห้าวันนี้จะทำยังไง
ก็ ผมก็คง ก็ฝากฝีฝีมือครับตำรวจและคงทำได้แค่รอ
รอไปอีกกี่ปีก็ไม่ทราบ
ใช่ครับ
หลังจากรอมาแล้วสิบสามปี
ใช่เพราะเราทำไม่สามารถจะทำอะไรได้อยู่แล้ว
โอเคสุดท้ายนะครับณตอนนี้ถ้าดวงวิญญาณของน้องยา ถ้ายังไม่ไปเกิดรอความเป็นธรรมอยู่ อยากจะบอกอะไรกับน้องยาเชิญครับ
ครับก็ อยากให้น้องอ่าได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงเรื่องทางนี้ ทางทางเราจะจัดการให้และขอให้น้องช่วย ดลบันดาล ให้สามารถจับคนร้ายมารับโทษได้ในเร็ววัน นะ
ครับท่านพี่นุชล่ะครับถ้าวันนี้คุณยาเอง มองอยู่บนฟ้า อยากจะบอกอะไรกับน้องยาครับเชิญครับ
ก็ขอให้น้องยาไปสู่สุคติและไม่ต้องห่วงอะไร พวกเราจะ ทำเต็มที่กับการที่เอาไอ้ฆาตกรเนี้ย มาเข้าคุกให้ได้เท่าที่เราจะทำได้ ให้น้องยาไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ครับนะฮะเอาละครับวันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับหลังจากรอมาสิบสามปีขอให้ในวันนี้นะฮะได้จับตัวฆาตกรได้จริงๆสักที
ค่ะ
อย่าให้รอไปอีกสิบปีหรือสิบสามปีข้างหน้าเลย นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับขอบคุณนะฮะไตรจีน่านะครับผลิตภัณฑ์หลินจือมินกรุงเทพประกันชีวิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราโดนัทนะครับและบริษัท ที พี ไอ โพลินจำกัดมหาชนครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ